อนุมัติแล้วกลุ่มนี้รับเงิน 3,000 บาท บัตรคนจนได้ไหม ฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 20 ธันวาคม 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ
เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ามีข่าวดีสำหรับนักรบชุดเทาที่ทำงานหนักตลอดช่วงโควิด-19 ที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลพยายามหาทางตอบแทนความทุ่มเทเสียสละ ด้วยก่อนหน้านี้นะคะ ได้ให้ค่าตอบแทนพิเศษเดือนละ 500 บาท รวมเป็นระยะเวลา 12 เดือน ล่าสุดนะคะ นายกรัฐมนตรีได้อนุมัติค่าเสี่ยงภัยให้อสม.อีก 6 เดือน เดือนละ 500 บาท เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับนักรบชุดเทา สรุปนับตั้งแต่มีโควิด-19 แพร่กระจาย พี่น้องอสม.จะได้รับค่าตอบแทนพิเศษรวมแล้ว 18 เดือนค่ะ กระทรวงสาธารณสุข รัฐบาลและท่านนายกได้หารือร่วมกันตลอดนะคะในการสร้างขวัญกำลังใจให้คนทำงาน พวกเราทุกคนทราบถึงความเสี่ยงภัยในการปฏิบัติหน้าที่ ตนเป็นคนหนึ่งที่ผลักดันการช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ และทุกครั้งที่เสนอไป ท่านนายกจะรับไปพิจารณาทันที เพราะท่านเห็นคุณค่าความสำคัญของบุคลากรสาธารณสุข และท่านยังเคยกล่าวอีกนะคะว่าจะให้การดูแลแบบนี้ไปจนถึงวันที่ไม่มีการแพร่กระจายของโควิด-19 ส่วนตัวแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยที่ไม่ทอดทิ้งคนก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวอสม.ทุกคนด้วยนะคะ
ทำงาน
และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ
หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ